บ้านราคา1.95 ล้านถ้าสมมติว่าเรานำกู้ร่วมมาร่วมด้วยนะคะ เพื่อที่อยากจะได้กู้ในราคา2ล้าน5จะสามารถกู้ได้ไหมขึ้นอยู่กับว่า 1 ยอดกู้ของเรา 2 คนรวมกันแล้วจะได้2ล้าน5หรือเปล่านะคะที่2เนี่ยต้องถามก่อนว่าราคาทรัพย์ที่เราไปซื้อค่ะมันได้สูงสุดเท่า2ล้าน5หรือเปล่านะคะถ้า2ส่วนนี้สิทธิ์กู้ได้2ล้าน5ราคาทรัพย์ได้2ล้าน5เท่ากันแปลว่ายอดอนุมัติจะอยู่ที่2ล้าน5นะคะแต่ถ้าสมมุติว่า เรากู้ร่วมกันได้2ล้าน5ก็จริงแต่ราคาทรัพย์มันประเมินได้แค่1.95 ล้านแปลว่ายอดอนุมัติจะอยู่ที่1.95 ล้านนะคะซึ่งเราจะรู้ได้ทันทีตอนที่เรายื่นกู้เลยไหม ถ้าเป็นโครงการที่มีการจัดเกรดหรือว่ามีการถูกประเมินแล้วอ่ะจะทราบเลยค่ะว่าราคาประเมินเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นโครงการที่เป็น กู้สร้างเองบ้านนอกจัดสรรที่ไม่ได้ทำโครงการไม่ได้ทำจัดเกรดอะไรนะคะอันนี้เราจะยังไม่ทราบราคาค่ะดังนั้นเราต้องยื่นกู้ไปก่อนแล้วถึงจะไปลุ้นอีกรอบหนึ่งในเรื่องของราคาประเมินนะคะประมาณนี้ค่ะใครยื่นกู้อยู่เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ
ทักพี่แต้วใน Line Official นะคะ @แต้วปัญแสงค่ะและลิงก์นี้นะคะเป็นลิงก์ Refinance ค่ะใครอยากจะ Refinance บ้านรถหรือว่ารวมหนี้คลิกที่ลิงก์นี้ลิงก์เดียวเลยค่ะ